สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาพาไปลองของแปลกกันดีกว่านะ นี่เลยไซเลนเซา1แทงนะครับ <laughs> บอกเลยว่ามันเกิดจากความพิเรนเว้ย ลองไปลองมา แล้วไปลองตีทีมตัวเองนะครับ ปรากฏว่าแม่งตีแตกเฉย นี่ เซตนี้เลยไซเลนเซานะผมอัดเป็น cool time เยอะๆเลยนะ Eternal นะครับ cool time โดเอล แล้วก็ Shadow Milk นะครับ แล้วก็เพียวเป็นแบบนี้นะ คือตอนแรกไม่คิดว่ามันจะยืนได้ แต่พอลองตีทีมตัวเองที่เป็นทีม meta ตั้งรับเอาไว้นะครับ ปรากฏว่าแม่งตีชนะเฉย นี่ ผมตีให้ดูนะ ผมใช้ทีมนี้ตั้งรับแล้วกันได้โอเคเลย แต่ทีมไซเลนเซาอันเนี้ยแม่งตีแตกแสดงว่ามันต้องมีมุมที่ น่าลองหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันจังหวะเป็นยังไง นี่ตีทีมตัวเองให้ดูเลยนะ มันแปลกใจตรงที่ว่าตอนแรกในมุมมองผมนะ คิดว่าต้นเกมคงจะยืนไม่ได้ เพราะว่า damage เนี่ยจะจัดมาก แต่นี่ครับมันยืนได้ <laughs> มันยืนได้เห็นไหมโอ้โห เดี๋ยวลองดู ทีมตัวเองไม่รอด แล้วทีมอื่นจะรอดไหมนะครับ ไปลุยกัน แต่ผมมองว่าถ้าเจอสมบัติแบบหีบอะไรพวกนี้อาจจะหนักนะอาจจะทน damage หนักไม่ได้ เพราะเราไม่มีป้าโฮลี่นะครับ มาขอลอง test หน่อยนะครับโอ้ยแต่ว่า Shadow Milk 5ดาวอาจจะมีความอึดมาก ดูกันดูกัน คือเราหวังพลิกเกมในช่วง1นาทีนะครับ ดึงจังหวะต่างๆ ให้มันรอด ต้นเกมเนี่ยแน่นอนหนักหน่วงอย่าให้ตัวเราตายนะครับ จังหวะฮงฮิวเนี่ยต้อง support ทีมไม่ดี เพียวฮิวขึ้นมา โดเอลสารต่อ ชาโดเพียวฮิวเต็มรอดไหมฮิวไม่ทันเรียบร้อยครับตายนะครับ โอ้โห เพียวไม่ช่วยทีมแต่ว่าอีเทอร์นอลยังฟื้นมาใส่เลนซอบึ้มต่อนะครับแม่ไม่รอดอีกทีนึง เสียดายว่าเพียวแบบ นิดเดียวนิดเดียว เพียวบอกไปก่อนลูก <laughs> โอ้โห ตาแรกก็แสบซวงนะครับลองดูกับ meta ทั่วไปก่อน ถ้าเป็น meta เก่าผมว่าสู้ได้เลยนะ Meta เก่าอาจจะสู้ได้นะครับ อันนี้เป็น meta เก่าที่เป็น2ฮิวโดเอลเพียวใช่ไหม เนี่ยเฮ้ยไม่แน่ว่ะ <laughs> ผมมองว่าจังหวะฮิวของเพียวเนี่ยยังมีซ้อนทับกันอยู่นะ ถ้าเป็นไปได้ลองแก้ cool time อาจจะเข้ามือขึ้นนะครับ อันนี้ meta ทั่วไป meta เก่าไม่ได้โชว์ศักยภาพอะไรเท่าไหร่ครับแล้วตีให้ดูจังหวะนะครับ สนุกเฉยเริ่มสนุกแล้ว คือมันเจอแต่2แท้งผมเบื่อนะครับผมเอียนเนี่ยผมว่าสู้ลำบากเพราะว่า damage เขาจะหนักหน่วงมากนะครับเดี๋ยวลองที่เป็นอันนี้ก่อนนี่แว่นกับเบอร์รี่นะครับ อย่าเพิ่งจัดตามย้ำเลยเรามาลองของเฉยๆนะครับเผื่อบางคนยังไม่ได้หรือบางคนจะลองทีมแปลกๆจะได้ดูเป็นวิทยาทานนะครับว่ามันจัดได้ไหมหรือไม่ควรจัดนะครับต้นเกมเนี่ยหนักหน่วงต้นเกมหนักหน่วงโอ้โหโอ้โหเพียวโดเอลฮิลขึ้นมาติดๆนะครับโล่ทำงาน อ่ะโดเอลโอ้โห ได้พลิกเกมอยู่เพียวอย่าตายมาแล้วครับมึง ลุยลุยลุยอีกทีหนึ่งหวานเจี๊ยบไหม โอ้โห แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบใครว่าเล่นไม่ได้เลยครับเล่นได้วะ <laughs> หนักหน่วงหนักหน่วง ไม่ใช่ขี้ขี้นะครับโอ้โหไม่ใช่ขี้ขี้นะตีเขาแตก และดาวเขาเนี่ยกินเราทุกตัวเลยก็ว่าได้นะครับเหนือกว่าเราทุกด้านยกเว้นเจ้าไซเลนซอลเพียงแค่ตัวเดียวนะครับเฮ้ยแบบนี้ meta นะครับ meta แว่นกับเบอร์รี่เนี่ยได้ลุ้นโหแต่ว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะไหวไหมเพราะว่าดาวแค่โดเอลเขาก็6ดาวแล้วอะแล้วตัวอื่นจะขนาดไหนวะเดี๋ยวลองหาที่มันใกล้เคียงตีกันดูก่อนนะครับ นี่ 3,400นะครับ ถ้าได้เนี่ยอาจจะมีทีมใหม่งอกมาสนุกสนุกได้เลยนะครับแต่ว่าต้องไป set topping ใหม่บิสกิตใหม่หรือเปล่าให้มันแรงกว่านี้ของผมก็แค่เอาให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ยังไม่มั่นใจนะครับเนี่ยมันยังมีบางอย่างที่ cool time มันทับกันเนอะ ต้องแก้เนี่ยขอแค่อย่าให้ตัว damage หรือว่าอะไรตายเร็วเกินนะครับ ไปรอใช้ชุบเพียวโอ้โห เพียวเด้งขึ้นมาโดเอลบอกไม่ไหว <laughs> มันดันตายคู่กันว่ะ ก็คงจะแล้วแต่จังหวะเกมด้วยอย่างตาเมื่อกี้ตัวเรารอดหมดเลยเจอที่แบบ damage ไม่แรงมากก็ได้มันเหมือนกันนี่ว่าอ้าวปล่อยแก้แค้นเยอะเฮ้ย meta เก่าว่ะ 3,600ลองไหม แต่น่าจะยืนลำบากเพราะว่าเขาเป็น damage หนักๆอ่ะลองดูแต่เรามีไซเลนซอลไง เท่ากับว่าเราเป็น damage 3ตัวนะครับไม่มีตัว heal ไม่มีตัวแทงไม่มีตัวแทง ไม่มีป้ามาซับ damage ต้องพึ่งจังหวะโล่อย่างเดียวคือโล่ต้องช่วยนะครับผมปล่อยให้แรงล่วงจะได้แบบตายมันๆนั่นไงว่าแล้ว <laughs> ไม่รอดนะครับคือ meta เก่าก็จริงแต่เขามีป้าโฮลี่ไงมีตัวที่แบบปกป้องและแรงเขาสูงมากผมกล้าพูดเลยต่อให้ใช้ทีม meta ไซเลนซอลตีก็ยังมีโอกาสแพ้นะครับผมเจอทีมอัคคีเทพเยอะมากซีซั่นนี้อันนี้ก็ตีให้ดูเป็นตัวอย่างมาลองดูนี่ดีกว่าโหโดเอล3ดาวนะครับชาโด4ดาว หลายคนอาจจะสงสัยเฮ้ยทำไมไซเลนซอลมันต้องเป็น2แท้งอย่างเดียวหรือว่าไม่มีตัวคู่เนี่ยผมสงสัยตัวเองอะผมก็เลยจัดมาเลยนี่เลยครับคลิปนี้ ได้ไหมนะครับ เริ่ม lag ละเริ่ม lag ละเอฟเฟกเยอะจัดบอกเลยเอฟเฟกเยอะจัดนี่ snap 8 gen 3นะครับยัง lag เลยโอ้โห โอ้โห ไม่แตกว่าแต่ว่าฟื้นมาถูกตัวไหมโดเอลฟื้นท้ายเกมชาโด ชาโดอย่าเพิ่งตายพี่เกมโอ้โห โอ้โห โดเอลจะฟื้นนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ตัว damage ฟื้นอาจจะมีประโยชน์กว่าหรือเปล่าวะ เพราะท้ายเกมเราต้องการ damage นะครับแม่งได้ 4,000 กว่าอันนี้ต้องคิดนะอันนี้ต้องคิดนะครับแต่เอา 4,000 ก็ไม่กลัว ลองทีมนะครับจะไปซีเรียส อิกกี้ไอ้คนนี้เจอบ่อยนะตีผมยับเลยโอ้คนนี้โคตรตึง คนนี้โคตรตึงนะครับมาดูกัน damage เขาหนักแน่นอนแหละไม่ต้องห่วงเขาเอาเราตาย โอ้แม่งมันเฉยแล้วว่ะคือทีมมันไม่ได้ดีหรอกแต่แบบมันได้ลุ้นดีโอ้โหไซเลนซอลไปเร็วเกินไม่ใช่ไซเลนซอลไอ้เจ้า อีเทอร์นอลนะครับเฮ้ยเลือดมาสวยเลือดมาสวยทำร้ายเหรอมึงทำร้ายเหรอโอ้โหตายดิครับแบบนี้พลิกเกมแบบนี้ผมก็ตายดิครับโอ้โห เฮ้ยถ้าแบบของใกล้เคียงกันเนี่ยผมว่ามันนะ มันก็ใกล้นี่หว่าแต่ว่าอีเทอร์นอลเขาดาวเยอะนะครับโอ้โหสนุกครับทำไปทำมาสนุกเฉยแต่มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะบอกก่อนมันแค่เล่น ให้ดูเป็นแนวทางนะครับว่า รับมือได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหนักอย่างเงี้ยหนักต้นเกมยืนไม่ได้ครับสมบัติเขาเอาเราตาย meta เก่ามี Holy ไม่ตีเลยครับขี้แตกดิไป ลุยกันอีกสักตาสองตานะครับก็ย้ำนะว่าอย่าเพิ่งจัดตามรอคนไปแกะทีมเพิ่มเติมผมว่ามันมีหนึ่งแท้งแหละมันต้องมีสักคนหนึ่งอะแม่งเล่นมันนะครับ ทำเล่นไปเล่นมันนะเนี่ย เล่นมันนะถ้าแบบไซเลนซอลดาวเยอะๆผมว่าแบบ damage ต้นเกมอะถ้ากำลาบได้สักตัวหนึ่งอะแม่งโคตรได้เปรียบ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นทีม damage 3ว้า <laughs> ตายยกตี้นะครับโอเคในวันนี้มันยังไม่ดีแต่อนาคตผมว่ามาแน่นะครับลองดูไว้เจอกันในคลิปหน้าละกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ